งานประเพณีสุดยอดสงกรานต์ประเพณีบุญเดือนห้าแห่พุทธบูชาสมมาพระลับห้าร้อยปี เมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกา พิธีเริ่มขึ้นที่ห้องประชุมแก่นเมืองศาลากลางจังหวัดขอนแก่น โดยพระราชพัฒนวัชรบัณฑิตรองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น เจ้าวาดวัดธาตุพระอารามหลวงประธานฝ่ายสงฆ์ นำโดยนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอทุกอำเภอผู้นำองค์กร และประชาชนทั่วไปร่วมประกอบพิธีอัญเชิญพระลับ จากศาลากลางจังหวัดขอนแก่นไปตามถนนสายหลักของจังหวัดขอนแก่น เพื่อนำไปประดิษฐานที่พระอุโบสถวัดธาตุพระอารามหลวงจังหวัดขอนแก่น นางศิรดามาลาสายวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นกล่าวรายงานว่า ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดขอนแก่นร่วมกับวัดธาตุพระอารามหลวง สภาวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น มหาวิทยาลัยขอนแก่น เทศบาลนครขอนแก่น กำหนดจัดงานประเพณีสุดยอดสงกรานต์ประเพณีบุญเดือนห้า แห่พุทธบูชาสมมาพระลับห้าร้อยปี ในระหว่างวันที่ สิบถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมแก่นเมืองศาลากลางจังหวัดขอนแก่น และวัดธาตุพระอารามหลวง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์ที่ดีงาม ขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลในการยกระดับงานเทศกาลประเพณีที่โดดเด่นของจังหวัด ให้เป็นที่รู้จักและพัฒนาสู่ระดับชาติและนานาชาติ ตลอดจนส่งเสริมรายได้ทางเศรษฐกิจ ให้ผู้ประกอบการศิลปิน สินค้าชุมชน และภาคธุรกิจท่องเที่ยว รวมถึงกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดขอนแก่น และจังหวัดใกล้เคียง โดยมิติวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์ อีกทั้งเป็นการสร้างความภาคภูมิใจในมรดกทางวัฒนธรรม สนับสนุนการพัฒนาจังหวัดขอนแก่น ให้เป็นมหานครแห่งเทศกาลประเพณีที่มีความโดดเด่นอย่างยั่งยืน ประวัติพระศรีสัตนาคณหุตหรือหลวงพ่อพระลับ ได้มีการอัญเชิญมาประดิษฐานตามคติความเชื่อในการสร้างบ้านแปลงเมือง จะต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวเมือง ในครั้งนั้นจึงได้อัญเชิญพระศรีสัตนาคณหุตหรือหลวงพ่อพระลับ มาเพื่อเป็นสิริมงคลณบ้านบึงบอนหรือบ้านเมืองเก่าอำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นสืบมา และเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของขอนแก่นจนถึงปัจจุบัน และเมื่อถึงเดือนห้าจึงได้อัญเชิญองค์ท่านแห่เพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้หดสงน้ำอบน้ำหอม ถวายต้นดอกไม้เป็นพุทธบูชาตามฮีตเดือนห้าบุญสงกรานต์ เพื่อเป็นสิริมงคลชำระโรคภัยและสิ่งอันไม่เป็นมงคลทั้งปวง การจัดงานประเพณีสุดยอดสงกรานต์ประเพณีบุญเดือนห้าแห่พุทธบูชาสมมาพระลับห้าร้อยปีในครั้งนี้ มีกิจกรรมสำคัญอาทิ การถวายสักการะพระศรีสัตนาคณหุตหรือหลวงพ่อพระลับ พิธีอัญเชิญและสมโภชน้ำสงและผ้าไตรพระราชทาน ขบวนแห่บุญเดือนห้าแห่พุทธบูชาสมมาพระลับห้าร้อยปี การตบประทาย การสืบสานการทำน้ำหอมสงโบราณอีสาน และการแสดงศิลปวัฒนธรรม จากนั้นนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นประธานในพิธีได้กล่าวเปิดงาน และได้ประกอบพิธีอัญเชิญน้ำสงและผ้าไตรพระราชทาน และพิธีอัญเชิญพระศรีสัตนาคณหุตหรือหลวงพ่อพระลับ จากศาลากลางจังหวัดขอนแก่นไปยังพระอุโบสถวัดธาตุพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น โดยมีประชาชนคอยกราบไหว้โปรยดอกไม้ตลอดเส้นทาง จากศาลากลางจังหวัดขอนแก่นไปจนถึงที่ประดิษฐานภายในพระอุโบสถวัดธาตุพระอารามหลวง และจะเปิดให้ประชาชนได้เข้ากราบไหว้ถวายน้ำอบน้ำหอมดอกไม้ธูปเทียนและขอพร ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ธงชัยกุศลกร สำนักข่าวแม็คโปรรายงาน